ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านนักลงทุนนะครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่รายการ เค เอส Money Wizard นะครับ ประจำเช้าวันที่ สอง กรกฎาคมนะครับ เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นบ้านเราก็ยังคงเคลื่อนไหวผันผวนนะครับ อยู่ในกรอบบวกบวกลบนะฮะสามอ่าบวกลบ สิบ จุดนะครับ ตามที่เราคาดเอาไว้นะครับ แล้วก็แต่ว่าตอนท้ายเนี่ยนะครับ มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับอ่าแล้วก็ปิดในฝั่งบวกนะครับ ตรงแนวต้านพอดีเลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า ในแง่ของ price chart ในแง่ของเทคนิคเนี่ยต้องต้องถือว่าสวยพอสมควรนะครับเนื่องจากระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยมันเป็นแนวต้านจิตวิทยา แล้วก็มันอยู่ในตรงโซนแนว แนวของเส้นค่าเฉลี่ย สิบ วันพอดีนะครับ ถ้าวันนี้นะครับขึ้น ทะลุตรงระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ขึ้นไปได้นะครับ แล้วยืนได้นะมันจะทำให้ภาพของโมเมนตัมเชิงบวกเนี่ยกลับมาอีกรอบหนึ่งสำหรับตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นสายสัญญาณ บวกเข้ามาได้ได้ในระดับหนึ่งพอสมควรนะครับสำหรับการ ลงทุนในในช่วงนี้นะครับเมื่อวานนี้นะครับช่วงที่เกิดความผันผวนคือช่วงแรกช่วงเปิดตลาดตอนเช้าเนี่ยนะครับดัชนีเนี่ยมีการไล่ราคาขึ้นไปเทส หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดได้นะครับซึ่งเข้าใจว่าน่าน่าจะเป็นเม็ดเงิน ล็อตสุดท้ายนะครับของกองทุน เอส เอฟ เอฟ เอ็กซ์ นะฮะที่มีการซื้อเมื่อตอนสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับซึ่งบางคนอาจจะไปซื้อที่ช่วงบ่ายนะครับแล้วกองทุนเนี่ยเขา เข้าไปซื้อหรือว่าทำ position ไม่ทันนะครับก็จะมีเม็ดเงินส่วนหนึ่งเนี่ยหลุดมาในช่วงเช้าของเมื่อวานนะครับ แต่พอใกล้ปิดช่วงเช้าเนี่ยนะครับตัว เซ็ต Index ก็ไหลลงไปนะครับแล้วก็ไปลบถึงเจ็ดจุดนะครับก่อนที่จะค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับแต่พอดีช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายเนี่ยก็ได้ sentiment บวกนะครับจาก แรงซื้อของหุ้นในกลุ่มธุรกิจน้ำมันนะครับหลังจากที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดฟิวเจอร์เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าทาง สถาบันปิโตรเลียมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับมีการรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบออกมาลดลงถึงแปดล้านบาร์เรลนะครับก็ถือว่าเป็นการลดลงมากที่สุดในรอบสองปีนะครับก็เลยทำให้นักลงทุนนะครับเกิดความคาดหวังว่าตัว อี ไอ เอ ที่จะรายงานในช่วงกลางค่ำกลางคืนเนี่ยนะครับก็น่าจะออกมาลดลงในทิศทางเดียวกันนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้มีแรงเก็งกำไรเข้ามาในหุ้นของกลุ่มธุรกิจน้ำมันนะครับโรงกลั่นและก็ปิโตรเคมีนะครับช่วยค้ำแล้วก็ช่วยพยุงตลาดให้ปิดบวกเมื่อวานนี้ได้ถึงสิบจุดนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นนะครับของเมื่อวานนะครับส่วน ตลาดต่างประเทศนะครับตลาดต่างประเทศตัวดาวโจนส์เนี่ยนะครับ ยังคง ปรับตัวลงอยู่นะครับเมื่อคืนนี้ลดลงเล็กน้อยนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยทุกคนก็มีกระแสข่าวเข้ามาในเรื่องนะครับได้ค่อนข้างดีอันนี้ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการทางบวกที่ค่อยๆออกมานะครับในส่วนของวัคซีน แต่ต้องบอกสักนิดนึงนะว่าผลทดลองที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ยังอยู่ในในเฟสสองอยู่นะนะครับซึ่งเฟสหนึ่งเฟสสองเนี่ยโอกาสนะครับในการ success หรือว่าประสบความสำเร็จเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่แล้วในการพัฒนาวัคซีนนะครับแต่เฟสสามเนี่ยนะครับซึ่งจะมีการทดลองวัคซีนในคนหรือว่าในอาสาสมัครในจำนวนที่มากขึ้นนะครับอย่างน้อยๆในเกือบ สามหมื่น รายเนี่ยนะครับไอ้ตรงเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับจะประสบ ความสำเร็จยาก นะฮะจะเป็นเฟสที่มีความท้าทายพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าการทดลองในอาสาสมัครที่มากขึ้นนะครับการควบคุมปัจจัยแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันก็ทำได้ยากนะครับ ตัวแปรทุกอย่างมันมีความผันแปรทั้งหมดนะครับมันไม่ได้ถูกควบคุมเหมือนกับเฟสสองนะครับที่มีการทดลองเพียงแค่ยี่สิบห้าคนห้าสิบคนหรือต่ำกว่าร้อยคนไอ้พวกนี้มันสามารถควบคุมกันได้นะครับแต่พอเราไปทดลองในระดับที่มันใหญ่ขึ้นในระดับ หลักหมื่นคนขึ้นไปเนี่ยนะครับ ตรงนี้เราไม่สามารถควบคุมตัวแปรต่างๆได้เลยเพราะฉะนั้นผลหรือว่าความ success นะครับมันก็จะมาตกกันส่วนใหญ่ก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นในเฟสที่สามเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเฟสที่มีความท้าทายมากนะครับในการพัฒนาวัคซีนนะฮะถ้าสำเร็จหรือว่า success ได้จริงๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ถ้า มันไม่สำเร็จหรือไม่ success เนี่ยท่านก็ต้องเอาเผื่อใจเอาไว้ด้วยนะครับเพราะมันเป็นเฟสที่มีความท้าทายจริงๆนะครับในการพัฒนานะครับ โอเคละนะครับเมื่อคืนก็คงได้ sentiment บวกในส่วนของวัคซีนในเฟสสองไปก่อนนะครับรวมไปถึงตัวเลขเศรษฐกิจนะครับตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆก็ออกมา ดีหมดเลยนะต้องบอกว่าดีหมดนะโดยเฉพาะในเรื่องของดัชนีกิจกรรมภาคการผลิตนะครับของประเทศเศรษฐกิจหลักนะฮะไม่ว่าจะเป็นจีนจีนเนี่ยเราเห็นตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะฮะว่าตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของจีนเนี่ยเพิ่มขึ้น เหนือระดับ ห้าสิบ จุด แล้วก็สูงกว่าที่ตลาดคาดนะครับสำหรับเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับตรงนี้ก็ทำให้เกิด ความคาดหวังนะครับว่าเศรษฐกิจโลกนะครับน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้ในระยะเวลาอันใกล้นะครับหลังจากที่กิจกรรมเศรษฐกิจของโลกเนี่ยมันฟื้นคืนมานะครับ ประเทศที่สองนะครับช่วงบ่ายนะครับก็เป็นของยุโรปนะฮะยุโรปหรือว่ายูโรโซนเนี่ยนะครับก็ปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะจะเห็นในในบนชาร์ตตรงนี้นะครับจะเห็นว่าแท่งกราฟเนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้นจากระดับสามสิบเนี่ยขึ้นมาอยู่ใกล้ๆใกล้ๆห้าสิบจุดละนะครับแต่ว่าของยุโรปเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้เกินระดับห้าสิบจุดขึ้นไปนะครับคือถ้าจะให้ดีต้องเกินห้าสิบจุดเหมือนของจีนเหมือนของสหรัฐอเมริกานะครับแต่ตอนนี้ของยุโรปนะยังต่ำกว่าระดับห้าสิบจุดอยู่ ระดับที่มันต่ำกว่าห้าสิบจุดเนี่ยมันก็ยังบ่งบอกว่ากิจกรรมการผลิตของยูโรโซนเนี่ยยังยังคงยังไม่ได้ขยายตัวอย่างเต็มที่นะครับยังมีความอ่อนแออยู่นะครับแต่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของสหรัฐอเมริกาซึ่งจัดทำโดยสถาบันอุปทานของสหรัฐเนี่ยนะครับหรือว่า ไอ เอส เอ็ม นะครับ เมื่อคืนนี้เนี่ยทะลุระดับห้าสิบสองจุดขึ้นไปนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะว่าถ้าระดับ ดัชนีที่เกินห้าสิบถือว่ากิจกรรมการผลิตของประเทศนั้นๆเนี่ยคึกคักหรือว่าขยายตัวหรือว่ากลับสู่ระดับปกตินะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็น เป็นข้อมูลเศรษฐกิจที่ออกมา support แล้วก็สร้างความหวังให้กับนักลงทุนนะครับว่า เศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจของประเทศต่างๆนะครับน่าจะกลับมาฟื้นตัวแล้วแหละนะครับอันนี้ก็เป็น ผลจากการคลายล็อกดาวน์ของประเทศต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ยังคงต้องติดตามดูสถานการณ์ต่อนะครับว่า ไอ้เศรษฐกิจตัวเลขตรงนี้นะฮะที่มันฟื้นตัวคืนมานะครับมันเป็นการฟื้นตัวแค่ชั่วครั้งชั่วคราวหรือเปล่านะครับแล้วหลังจากนี้นะนะครับมันจะยังคงประคองตัวอยู่ในระดับนี้ต่อไปได้ไหมนะครับหรือว่าจะเป็นการปรับตัวลงนะครับอันนี้ก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปแต่นะครับตัวเลขที่ออกมาแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็น sentiment บวกก่อนนะครับสำหรับการลงทุนในระยะสั้นๆนะครับ โอเคนะครับในส่วนของ โควิด สิบเก้า นะครับโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเมื่อคืนนี้ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะฮะทะลุ ห้าหมื่น รายต่อวันขึ้นไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้เราพูดแค่ระดับ สี่หมื่น รายต่อวันเมื่อคืนนี้นะครับทะลุ ห้าหมื่น รายต่อวันขึ้นไปนะครับแต่ตัวดาวโจนส์หรือว่าตัวดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยไม่ได้ลดลงมากเพราะมีข่าวดีในเรื่องของการพัฒนาวัคซีนเนี่ยเข้ามา support พอดี นะครับถ้าไม่มีข่าวดีในเรื่องของการพัฒนาวัคซีนเข้ามาหนุนนะฮะมามาช่วยประคองนะผมว่าดาวโจนส์อาจจะปรับตัวลดลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับไอตัววัคซีนตรงนี้นะครับมันเข้ามาช่วยนะครับก็เลยทำให้ข่าวในเรื่องของผู้ติดเชื้อรายใหม่ในสหรัฐอเมริกาที่เร่งตัวขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับดู ดูผลกระทบเนี่ยมันดูลดลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข่าวในด้านบวกนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวตลาดน้ำมันนะครับตลาดน้ำมันเนี่ยราคาน้ำมันดิบก็ ค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ขึ้นไป test แถวๆสี่สิบเอ็ดดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ปรับตัวลดลงมานะครับพยายามประคับประคองตัวอยู่ในระดับ สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นกรอบใหม่ของน้ำมันดิบในช่วงนี้นะครับ เมื่อคืนนี้เองเนี่ยราคาน้ำมันดิบก็ปรับตัวขึ้นได้เหมือนกันนะครับแต่ยังไม่ได้แรงมากนะครับ ตลาดฟิวเจอร์เนี่ยบวกประมาณสักเหรียญหนึ่งนะครับแต่พอเอามาเทรดกันในตลาด spot เนี่ยนะครับบวกขึ้นมาเพียงแค่ห้าสิบเซนต์นะครับ เนื่องจากมันมีปัจจัยค้าเคล้านะฮะคือมันจะมีทั้งบวกแล้วก็ลบเข้ามานะครับแต่ตัวที่หนุนน้ำมันดิบจริงๆเมื่อคืนนี้คือตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบ รายสัปดาห์ของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่ง อี ไอ เอ เนี่ยก็มี การรายงานออกมานะว่าตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ของสหรัฐเนี่ยเมื่อคืนนี้ลดลงนะครับ เจ็ดจุดหนึ่งเก้าห้า ล้านบาร์เรลนะครับก็ถือว่าเป็นการลดลงครั้งแรกในรอบสี่สัปดาห์นะครับพูดง่ายๆคือสามสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นตลอดเลยนะครับเพิ่มขึ้นตลอดเลยนะครับแต่สัปดาห์นี้ลดลงแล้วลดลงแรงด้วยนะครับถือว่าเป็นการลดลงมากที่สุดในรอบปีนี้นะ นะครับ เจ็ดจุดหนึ่งเก้าห้า ล้านบาร์เรลเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขในการลดลงที่มากที่สุด ในรอบของปีนี้นะครับตัวนี้ก็ทำให้ตลาดเนี่ยคลายความกังวลในเรื่องของ supply ตึงตัวคลายความกังวลในเรื่องของ demand นะครับก็ทำให้ราคาน้ำดิบฟื้นขึ้นมานะครับตรงนี้เองมันก็จะส่งผลบวกมายังการลงทุนในหุ้นกลุ่มธุรกิจน้ำมันบ้านเราในวันนี้ด้วยนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ ช่วงบ่ายเล่นกันไปแล้วนะครับแล้วตัวแรงๆก็คือตัว เอสโซ กับ เอส พี อาร์ ซี นะครับเชื่อว่าวันนี้เนี่ยนะครับโมเมนตัมตรงนี้จะยังยังต่อเนื่องออกอีกนะครับน่าจะทำให้หุ้นในกลุ่มธุรกิจน้ำมันในวันนี้ยังบวกต่อนะครับแล้วก็เป็นตัว กระตุ้นตลาดหรือว่าเป็นตัวพยุงตลาดได้เหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยคาดว่ากระแสการเทรดหรือการลงทุนเนี่ย น่าจะมี การไหลนะครับของเงินเนี่ยเข้ามายังกลุ่มธุรกิจน้ำมันเนี่ยมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของผลประกอบการเองก็ดีนะครับซึ่งเมื่อวานนี้คุณวโรฤทธิ์เนี่ยก็มาเกริ่นให้เราฟังแล้วนะครับว่าผลประกอบการของหุ้นในกลุ่มธุรกิจน้ำมันปิโตรโรงกลั่นเนี่ยนะครับ ในไตรมาสที่สองเนี่ยครับน่าจะกลับมาฟื้นตัวได้นะครับเพราะ ไตรมาสหนึ่งนี่ขาดทุนหนักจริงๆนะครับเพราะว่าเขามีขาดทุน stock loss เยอะนะครับแต่ คิว สอง เนี่ยนะครับ stock loss ตรงนั้นจะพลิกกลับมาเป็นบวกนะครับเมื่อพลิกกลับมาเป็นบวกเนี่ยก็จะทำให้ภาพรวมของทั้ง sector หรือภาพรวมของกำไรเนี่ยกลับมาเติบโตได้อีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆนะครับในเรื่องของ factor ต่างๆนะฮะที่เข้ามาเป็นตัวหนุนเป็นตัวกระตุ้นนะครับการลงทุนรวมไปถึงเป็นตัวบ่งชี้ถึง sentiment การลงทุนในวันนี้นะครับ ภาพของ SET Index วันนี้เนี่ยนะครับเรามองเป็นลักษณะของการแกว่งตัวขึ้นนะครับ ให้ความโน้มเอียงไปทางขึ้นนะครับหรือว่ามีทิศทางขึ้นนะฮะให้กรอบนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันสาม ร้อยสี่สิบ จุดถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จุด อันนี้เป็นเป็นกรอบในการเทรดในวันนี้นะฮะก็คือเป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ แต่เราให้น้ำหนักไปในทางขึ้นเพราะฉะนั้นเซ็ตเนี่ยน่าจะขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ มากกว่าฝั่งลงนะครับกลุ่มที่จะเป็นตัวหนุนหลักๆในวันนี้หรือว่าจะเป็นตัวเด่นต่อเนื่องจากเมื่อวานก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของกลุ่มธุรกิจน้ำมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นปิโตรเคมีนะครับได้อานิสงส์เต็มๆนะครับผลประกอบการพูดไปแล้วเมื่อกี้ก็คือ กลับมาดีแน่ๆใน คิว สอง นะครับ ราคาน้ำมันดิบที่ฟื้นขึ้นต่อเนื่องแบบนี้มี stock gain แน่ๆนะครับ ส่วนกลุ่มอื่นๆนะครับกลุ่มอื่นๆเนี่ยก็ อาจจะมองกลับไปที่กลุ่มท่องเที่ยวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าทุกครั้งนะฮะที่มีข่าวในเรื่องของ วัคซีนนะครับหรือมีความคืบหน้าทางบวกในการพัฒนาของวัคซีนเนี่ยนะครับหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยก็จะกลับมาคึกคักได้ตลอดเวลานะครับ แน่นอนแหละนะครับกลุ่มท่องเที่ยวถ้ามันมีวัคซีนจริงๆนะครับคนมันก็จะเลิกกลัวนะครับการเดินทางท่องเที่ยวก็จะกลับมานะครับ มิ้นท์ เซ็นเทล เอราวัณ เอ แอล ที เอ เอ วี ก็ยังเป็นกลุ่มที่ พอเล่น trading ได้นะครับในในช่วงที่มีข่าวในเรื่องของวัคซีนเข้ามานะครับ ส่วนหุ้นแนะนำวันนี้นะครับเราเลือกมาให้สองตัวนะฮะตัวแรกก็คือ พี ที จี ซี นะครับ พี ที จี ซี ราคาปิดเมื่อวาน สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับแนะนำซื้อนะครับเป้าหมายของ พี ที จี ซี อยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้คงไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับตัวนี้ก็เชียร์กันมาบ่อยแล้วนะครับแต่ว่าระยะหลังอาจจะ drop ลงไปบ้างนะครับเพราะ ราคาหุ้นเนี่ยก็เป็นลักษณะของการพักตัวนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับโมเมนตัมของการลงทุนในหุ้นกลุ่มธุรกิจน้ำมันเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วนะครับเราชอบ พี ที จี ซี เพราะว่าถ้าน้ำมันเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับ พี ที จี ซี จะได้ประโยชน์มากกว่าผู้ประกอบการรายอื่นนะครับเนื่องจากว่าต้นทุนในการผลิต ปิโตรเคมีของ พี ที จี ซี เนี่ยเขาใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นวัตถุดิบนะครับเพราะฉะนั้นราคาก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันจะขึ้นช้ากว่าราคาน้ำมันเนี่ยประมาณสักหกเดือนนะครับตอนนี้น้ำมันขึ้นนั่นหมายความว่าผู้ประกอบการรายอื่นเนี่ยต้นทุนจะขึ้นก่อนนะครับแต่ต้นทุนของ จี ซี จะนิ่งอยู่กับที่นะครับ เพราะฉะนั้นสเปดของ พี ที จี ซี เนี่ยหรือว่ากำไรขั้นต้นของ พี ที จี ซี จะเยอะกว่าผู้ประกอบการรายอื่นแน่นอนนะครับในในในเทรนด์ของราคาน้ำมันที่เป็นขาขึ้นแบบนี้นะฮะ ส่วนตัวที่สองนะครับตัวแบมนะครับตัวนี้ก็ เชียร์กันมาหลายรอบแล้วนะครับแต่ราคายังไม่สามารถทะลุยี่สิบห้าบาท ไปได้แบบ ยาวๆนะครับก็ยังต่อแตะต่อแตะอยู่แถว ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นะครับเมื่อวานนี้กลับขึ้นมาได้นะครับกลับขึ้นมายืน ยี่สิบห้าจุดสองห้า ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ คือหุ้นในกลุ่ม Finance เนี่ยนะครับเมื่อวานนี้เริ่มมีสัญญาณฟื้นคืนมาหลายตัวนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ถูกกดดันหนักนะฮะจากคำสั่งของแบงก์ชาตินะที่มีการขอความร่วมมือนะครับในการลดเพดานอัตราดอกเบี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตสินเชื่อจำนองทะเบียนรถสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับถูกลดหมดราคาหุ้นก็เลยปรับตัวลงนะครับแต่ก็ไม่ได้ลงแรงนะครับพยายามสร้าง sentiment คืนกลับมาเมื่อวานนี้เริ่มมีสัญญาณบวกเข้ามาละในหลายๆตัวนะครับ ซึ่งตัวแบมเนี่ยนะครับถือว่าเด่นที่สุดละนะครับที่ที่มีการฟื้นตัวขึ้นมาเมื่อวานนะครับแต่ถ้าท่านไม่ชอบแบมนะฮะตัว เอ็ม ที ซี ตัวสวัสด์ก็ดูสวยเหมือนกันนะครับก็ดูสวยเหมือนกันนะครับถ้าจะเล่น trading ในช่วงสั้นๆนะฮะแต่สำหรับตัวแบมเนี่ยนะครับเราชอบในเรื่องของ โมเดลธุรกิจนะฮะที่เป็นลักษณะของการติดตามหนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจดีเศรษฐกิจแย่เนี่ยผมว่าธุรกิจนี้เนี่ยดูน่าสนใจตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย เอ็น พี แอล เยอะๆเนี่ยนะครับมันก็เป็นโอกาสของผู้ ที่ทำธุรกิจในการบริหารสินทรัพย์ผู้ที่ทำธุรกิจในการติดตามหนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น แบม นะฮะ เจ เอ็ม ที หรือว่าชโยนะครับตรงนี้นะถ้าใครที่ชอบพอร์ตการลงทุนที่เป็นแบบ ดี ซี เอ มีการซื้อสะสมเข้าไปทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยนะครับธุรกิจติดตามหนี้เนี่ยเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ผมชอบนะครับผมชอบแล้วผมแนะนำให้ให้ท่านเนี่ยเก็บเอาไว้ในพอร์ต ดี ซี เอ เลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ เอ็ม ที นะฮะหรือว่า แบม นะฮะแต่ว่าชโยตัวไซส์เล็กเนี่ยมันอาจจะหวือหวาหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะลงทุนเนี่ยผมผมแนะนำนะครับเป็น บี เอ เอ็ม กับ เจ เอ็ม ที จะดีกว่านะครับ ราคาปิดนะครับ ยี่สิบห้าจุดสองห้า นะครับก็แนะนำซื้อให้เป้าตาม ไอ เอ เอ Consult อยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ นะครับส่วนวันนี้มีประเด็นอีกอันนึงเพิ่มเข้ามานั่นก็คือตัว หุ้นถุงมือยางนะครับ เอส ที จี ที นะครับจะเข้าเทรดหรือว่าเข้าซื้อขายวันนี้เป็นวันแรกนะฮะ ตัวนี้มีความน่าสนใจหลายอย่างนะครับมีความน่าสนใจหลายอย่างนะครับอันแรกเลยก็คือเขาเป็นผู้ผลิตถุงมือยางรายใหญ่ อันดับหนึ่งของประเทศไทย นะครับรายใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศไทย นะครับและก็เป็นผู้ผลิตถุงมือยางรายใหญ่อันดับสามของโลก นะฮะรายใหญ่อันดับสามของโลกนะฮะตัวนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะสำหรับตัว เอส ที จี ที นะครับเรามาไล่เรียงกันดูนะครับ ถ้าใหญ่สุดของโลกเนี่ยนะครับก็คือ Top Glove นะครับ Top Glove เนี่ยอยู่ในมาเลเซีย ฮาตาเรกาเนี่ยใหญ่อันดับสองนะครับถ้า เอส ที จี ที เข้ามาเนี่ยก็จะใหญ่เป็นอันดับสามของโลกนะฮะ คอสซานนะครับก็ใหญ่เป็นอันดับสี่นะครับ Top Glove นะฮะมีกำลังผลิตใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่น ล้านชิ้นต่อปีนะครับคือถุงมือเนี่ยเขานับเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะฮะส่วน เอส ที จี ที เนี่ยมีกำลังผลิตอยู่ที่ สามสิบสาม ล้านชิ้นต่อปีนะครับก็ถือว่าห่างชั้นจากเบอร์หนึ่งนี่เยอะพอสมควรนะครับความน่าสนใจของ เอส ที จี ที ในวันนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของผลกำไร นะฮะผลกำไรหรือผลประกอบการเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยนะครับ กำไรสุทธิของ เอส ที จี ที เนี่ยจะเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย นะครับก้าวกระโดดเลยนะครับก้าวกระโดดขนาดไหนนะครับถ้าดูจากรูปตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นชัดเลยนะว่าปีที่แล้วเนี่ยกำไรของ เอส ที จี ที ทั้งปีนะครับหกร้อยล้าน หกร้อยล้านบาทนะครับแต่ คิว หนึ่ง ปีนี้เนี่ยออกมาเนี่ยไตรมาสเดียวนะสี่ร้อยล้าน นะครับปีที่แล้วทั้งปีนี่หกร้อยปีนี้ Q เดียวเนี่ยนะครับสี่ร้อยล้านนะครับขณะที่ทั้งปีเนี่ยนักวิเคราะห์ ทุกโบรกเลยนะฮะเกือบจะทุกโบรกเนี่ยมองไว้ สามพัน ล้าน นะครับ สามพัน ล้านก็คือเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ยแค่หกร้อยล้านเกือบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะมากทำไมมันถึงเพิ่มขึ้นแรงขนาดนี้นะครับแน่นอนนะครับปีนี้เนี่ยเป็นปีที่โควิด สิบเก้า ระบาดนะครับ เพราะฉะนั้น demand หรือว่าความต้องการใช้ถุงมือยางทั่วโลกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับ demand มาแต่ว่า supply มันไม่ได้เพิ่มขึ้นตามนะครับไม่มีใครโรงงานไหนที่จะสามารถสร้างโรงงานภายในวันสองวันแล้วผลิตถุงมือยางมา support ความต้องการได้ขนาดนั้นนะครับเมื่อ demand มา supply ไม่พอนะครับมันก็เกิด excess demand นะครับทำให้ราคาถุงมือยางในตลาดโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับพอถุงมือยางในตลาดโลกเพิ่มขึ้นเนี่ยใครมีถุงมือยางขายเนี่ยนะครับก็ร่ำรวยกันไปนะครับนั้น เอส ที จี ที ปีนี้จึงได้อานิสงส์จากประเด็นในเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยเต็มๆนะครับเต็มๆนะครับกำไรก็เลยขึ้นแบบมโหฬารนะครับต้องบอกว่ามโหฬารนะครับ แล้ว นักลงทุนที่ซื้อ ไอ พี โอ ไปเนี่ยนะครับก็ถามต่ออีกนะครับว่าเอาแล้วมันขึ้นปีนี้ปีเดียวไหมแล้วปีถัดไปมันจะไปต่อหรือเปล่านะครับต้องบอกว่าปีถัดๆไปก็ยังมีโอกาสนะครับที่กำไรสุทธิของ เอส ที จี ที ยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูปริมาณการใช้ถุงมือยางของคน ทั่วโลกนะฮะโดยเฉพาะในประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าปริมาณการใช้ถุงมือยางเนี่ยนะครับ ในสหรัฐอเมริกาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบคนต่อชิ้นต่อปีนะครับแต่ของไทยเนี่ยอยู่ที่สี่สิบห้าคนต่อชิ้นต่อปีขณะที่จีนอินเดียหรือว่าแอฟริกาเนี่ยนะครับ มีปริมาณการใช้ถุงมือยางนะฮะแค่สิบ ชิ้นต่อคนต่อปีเองนะครับโดยเฉพาะจีนกับอินเดียนะฮะถ้าสองประเทศนี้เนี่ยมีปริมาณการใช้ที่เพิ่มขึ้นไปอยู่ในระดับไม่ต้องเอาเท่ากับสหรัฐอเมริกาหรอกเอาแค่ไทยเนี่ยนะครับ demand มันก็เพิ่มขึ้นมหาศาลแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตลาดถุงมือยางในอนาคตเนี่ยยังคงโตได้อีกนะครับยังคงโตได้อีกนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับ เอส ที จี ที ที่เอาเงิน ไอ พี โอ รอบนี้ไปเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เอาไปจ่ายหนี้ธรรมดานะเขาเอาไปสร้างโรงงานเพิ่ม ไปสร้างโรงงานเพิ่มนะครับซึ่งจะมีกำลังการผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว ในอีกสิบปีข้างหน้านะครับถ้าเราดูจากชาร์ตตรงนี้เราจะเห็นเลยว่านับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยปริมาณการผลิตของ เอส ที จี ที เนี่ยจะเพิ่มขึ้นทุกปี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  จนไปถึงเท่าตัวในปี สองพัน ยี่สิบแปด นะครับ อันนี้ก็คือ Growth Story ในในระยะกลางถึงยาวนะครับ ทีเนี้ยราคาซื้อขายหรือว่าราคาเป้าหมายของ เอส ที จี ที ที่เราให้เนี่ย สี่สิบห้า บาทเนี่ยนะครับ เราคิดบน พี อี แค่ ยี่สิบเอ็ด เท่า ยี่สิบสอง เท่าเท่านั้นเองนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับหุ้นถุงมือยางในตลาดโลกนะฮะ ในในมาเลเซียเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาทาเลกาซูเปอร์แม็กท็อปโกลบหรือว่าคอสซานเนี่ยนะครับ ตอนนี้ พี อี แต่ละตัวที่ซื้อขายกันนะฮะ สูงกว่า พี อี ที่เราให้ของ เอส ที จี ที เนี่ยเกือบเท่าตัวนะ อย่างฮาทาเลกาในเทรดอยู่ที่ พี อี ห้าสิบหก เท่าซูเปอร์แม็กเนี่ย สี่สิบหก เท่าท็อปโกลฟเนี่ย สามสิบเจ็ด เท่าคอสซาน ยี่สิบหก เท่า เอาเฉลี่ยเฉลี่ยก็คือ สี่สิบ เท่านะครับ สี่สิบ เท่านั่นก็แสดงว่า เอส ที จี ที ที่เราให้นะวันนี้ ยี่สิบเอ็ด เท่าก็ยังมี upside อีก เกือบเท่าตัว นะครับ เกือบเท่าตัวนะ ถ้าเราถ้าเราแบบอิง พี อี ของตลาดถุงมือยางจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ เอส ที จี ที เข้าเทรดก็ถือว่า เป็นที่จับตามองของนักลงทุน ทั้งตลาดเลยนะครับ ผมว่าวันนี้เนี่ยกระแสการเทรดหรือว่าโมเมนตัมการลงทุนเนี่ย จะ เทไปที่ตัว เอส ที จี ที เนี่ยเป็นหลักนะฮะในวันนี้น่าจะเห็นโมเมนตัมหรือว่าน่าจะเห็น volume การซื้อขายที่ เพิ่มขึ้นได้เยอะพอสมควรนะครับ ทีนี้นะครับ เอส ที จี ที เนี่ยเมื่อมันเทรดราคายิ่งสูงขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ยนะครับมันก็จะมีส่งผลบวกมายังตัวแม่เขาด้วยก็คือตัว เอส ที เอ เอส ที เอ เนี่ยถือหุ้น เอส ที จี ที อยู่ที่ ห้าสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าราคาหุ้นของ เอส ที จี ที เพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่นะครับมันก็จะส่งผลบวกมายังที่ราคาแม่ด้วย เพราะว่าแม่เนี่ยเป็น holding company นะครับ ในส่วนของผมในวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนรวมไปถึงหุ้น top pick นะครับเดี๋ยวผมจะโอน session ต่อไปนะครับให้กับทางพี่บอลปฏิภาคนะครับ ในส่วนของเจาะลึกปัจจัยพื้นฐาน วันนี้เรามานำเสนอในเรื่องของตัว Advance นะครับเรามีการ preview ผลประกอบการในไตรมาสที่สองออกมานะครับซึ่งแน่นอนนะครับสิ่งที่ตลาดกังวลก็คือ คิว สอง เนี่ยนะครับกลัวว่างบของ กลุ่ม ไอ ซี ที เนี่ยจะชะลอตัวแล้ว Advance เนี่ยชะลอตัวหรือเปล่าแล้วถ้าชะลอตัวเนี่ย จะชะลอตัวมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยววันนี้พี่บอลจะมาสรุปให้เราฟังครับผมเชิญครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมปฏิภาคนะครับก็นักวิเคราะห์กลุ่ม ไอ ซี ที แล้วก็ Media นะครับก็วันนี้มาตัวที่ Advance นะครับก็เรามีการทำ Earning Preview หลังจากที่เรามีการทำ Earning Preview ของตัว ดี แท็ก ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับจริงๆ Message ที่เราส่งไปตั้งแต่อาทิตย์ก่อนที่เรามีการนำเสนอบทวิเคราะห์ไปนะครับเราก็บอกว่า Advance เนี่ยในไตรมาสสองภาพก็น่าจะเหมือนกับ ดี แท็ก นะครับที่ตัว Earning เนี่ยน่าจะเป็น bottom ในไตรมาสสองนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ pick up ในไตรมาสสามแล้วก็ไตรมาสสี่นะครับเพราะฉะนั้น Earning Preview ของเราเนี่ย รอบนี้ก็ออกมา confirm ตัวเลขนะครับว่าเรามองตัว Earning ของ Advance นะครับในแง่ของ Core Profit เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพันแปดร้อย ล้านนะครับก็คือปรับตัวลดลงประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับแล้วก็ แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ quarter ก่อนนะครับเหตุผลอย่างที่เราทราบเลยนะครับว่าโควิดเนี่ย ฮิตตัว ทุก sector รวมถึง Advance ใน quarter สองเยอะที่สุดนะครับเรื่องของ Prepaid นะครับก็จะเป็น key หลักๆเลยเพราะว่า Prepaid เนี่ยมีทั้งซิมที่เป็น Travel SIM นะครับคือซิมต่างชาติต่างชาติหายหมดเลยในไตรมาสสองนะครับเพราะฉะนั้นโดนกระทบเต็มๆนะครับแล้วก็กำลังซื้อของคนนะครับในช่วงไตรมาสสองเนี่ยต้องถือว่าลดลงไปค่อนข้างมากนะครับก็มีคนว่างงานนะครับหยุดงานค่อนข้างเยอะนะครับ Prepaid ได้รับผลกระทบเยอะที่สุดแล้วก็ Advance เนี่ยเป็น ผู้ประกอบการมือถือที่มีสัดส่วนของลูกค้า Prepaid เยอะที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเขาน่าจะได้รับผลกระทบตรงนี้นะครับค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าไปดูเรื่องของ earning นะครับว่าถ้าไตรมาสสองออกมาอย่างที่เราคิดจริงๆเนี่ยครึ่งปีนะครับ Advance เนี่ยจะมีกำไรคิดเป็นประมาณสัก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ full year forecast ซึ่ง กลายมาเป็นว่าถ้าเกิดไตรมาสสองออกมาแบบนี้ Advance มีโอกาสที่ประมาณการของเราเนี่ยจะต่ำเกินความเป็นจริงนะครับมีโอกาสที่จะปรับประมาณการขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น Advance ไม่ได้ดูเลวร้ายขนาดโอ้โหหุ้นมันต้องลงในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะครับ ทั้งปีนะครับเรายังมองว่า Advance เนี่ยกำไรจะปรับตัวลดลงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับคงน้อยกว่าตลาดเยอะมากนะครับตลาดลดกันเป็นแบบ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ บางบริษัทขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้น กลุ่ม ไอ ซี ที ยังมองว่าเป็นกลุ่มที่ safe อยู่ในแง่ของการปรับตัวลดลงของกำไรจากผลกระทบของโควิดนะครับและปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเรามองว่ากำไรเนี่ยจะกลับมาฟื้นตัวนะครับประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น ยังไงก็มองว่ากลุ่ม ไอ ซี ที นะครับรวมถึง Advance เนี่ยยังดูน่าสนใจในแง่ผลกระทบของโควิดที่ยังน้อยนะครับ ครึ่งปีนะครับ Advance เนี่ยเรามองว่าน่าจะจ่ายเงินปันผลประมาณสักสามบาทสิบสี่สตางค์นะครับคิดเป็น ตัว dividend yield ที่ราคาปัจจุบันนะครับประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถือหุ้น Advance ประมาณหนึ่งเดือนนะครับเหตุผลที่หนึ่งเดือนเพราะว่าเขาจะขึ้น เอ็กซ์ ดี นะครับปกติก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสิงหานะครับซื้อตอนนี้อีกหนึ่งเดือนข้างหน้าได้เงินปันผลนะครับเพราะฉะนั้นตัว Advance จะมีเรื่องของเงินปันผลเนี่ยเข้าเป็นตัวค้ำตัวราคานะครับเพราะฉะนั้นการลดลงของราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามองว่ามันอาจจะ overreact นะครับเรื่องของกำไรแล้วก็เงินปันผล นะครับเพราะฉะนั้นตัว Advance ยังดูน่าสนใจอยู่ในเรื่องของ การฟื้นตัวของ earning นะครับเงินปันผลที่อยู่ในระดับน่าสนใจสำหรับหุ้นใหญ่ขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรา recommend buy สำหรับตัว Advance นะครับ target ที่เราให้คือ สองร้อยสามสิบครับ ครับในส่วนของผมคงมีแค่นี้วันนี้ครับก็ session ต่อไปเป็น session ของเทคนิคของคุณกัจจังครับสวัสดีครับ